สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับที่1นะฮะเดือนกุมภานะครับ เข้าสู่เดือนที่2กันแล้วนะครับ ผ่านมา1เดือนแล้วนะฮะจากวันปีใหม่ที่ผ่านมา วันคืนเร็วเหมือนกันนะฮะใครที่ตั้งใจ ปีนี้ทำอะไรบ้างนะฮะหรือเป้าหมายอะไรก็บางคนก็ มีการวางแผนบางอย่างไว้แล้วอยู่แล้วนะครับ ก็ขอให้สำเร็จนะฮะในสิ่งที่หวังตั้งใจนะครับแต่อย่างน้อยก็มี วางแผนคร่าวๆไว้บ้างนะฮะว่าปีนี้ จะทำอะไรได้บ้างนะครับหรือว่า มีโปรแกรมสักกี่อย่างก็ว่าไปนะฮะปีนี้ทำอะไรให้ได้อะไรก็ว่าไปนะครับโอเคนะครับ แล้วค่อยๆจะได้เราจะได้มีทิศทางนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวเรือมันแล่นไปเรื่อยนะฮะ ไม่รู้ว่าทิศทางไม่รู้เกาะหรือว่าเส้นทางหรือฝั่งอยู่ไหนนะฮะโอเคครับวันนี้ ฤกษ์งามยามดีไม่มีนะฮะนี่เป็นวันที่ ใครที่ตั้งใจทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ก็ระมัดระวังนิดนึงครับเพราะว่ามันเป็นวันที่ดาวพระจันทร์นะฮะจริงๆเขาย้ายแล้วนะครับ มาอยู่ตำแหน่งโชคลาภนะฮะวันนี้เป็นวันที่ มีโอกาสมีโชคมีลาภนะเพราะดาวโชคลาภมันเด่นนะครับ เดี๋ยวมีเลขอะไรเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังเพียงแต่ว่าช่วงนี้นะครับ เราบอกว่าดาวพระจันทร์โคจรอยู่ในตำแหน่งโชคลาภพระจันทร์เลข2นะฮะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า เลขอะไรที่ มันสัมพันธ์บ้างนะครับในช่วงวันนี้แต่ว่าไม่เกี่ยวกับเลขมงคลนะผมจะเล่าให้ฟังวันนี้พระจันทร์เลข2นะฮะโคจรอยู่ในตำแหน่งโชคลาภนะครับเรียกโคจรอยู่ในเรือนลาภะ เรือนลาภะแล้วเจอดาวเสาร์ฮะเลข2เจอดาวเสาร์ดาวเสาร์เลข7นะครับ เพราะนั้น ดาวจันทร์เลข2เจอดาวเสาร์เลข7นะฮะ อยู่ในบ้านของราหูราหูเลข8นะครับนี่ <laughs> บางทีไม่ต้องไปตีความนะผมเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะในดาวปัจจุบันบนท้องฟ้านะครับเพราะนั้น ดาวจันทร์เลข2เจอดาวเสาร์เลข7นะฮะ แล้วก็อยู่ในเรือนของดาวราหูเลข8นะครับนี่ที่มันสัมพันธ์กันนะครับในช่วงนี้นะนี่แล้วก็ ในระยะนี้นะครับ มันก็จะมี ดาวนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของเงินทองนะครับ คือดาวศุกร์นะฮะดาวศุกร์คือเลข6นะครับ ดาวศุกร์จะ เลขตัวนี้นะครับมันเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภหรือเงินทองนะฮะอยู่ในตำแหน่งวินาศนะครับนี่ก็เล่าให้ฟัง โอเคนะ บางคนบอกว่าอะไรไหมฮะเวลาพยากรณ์นะครับ ให้บอกดาวด้วยดาวไหนไปไหน อยู่ในเรือนภพอะไรนะฮะแล้วเจอดาวอะไรนะครับ นี่แหละเพราะนั้นถ้า เราพยากรณ์แบบนี้ เราจะฟังภาษาดาวนะฮะสัก 6-70% นะฮะเราจะพยากรณ์สัก 30% นะฮะดังนั้นบางทีเราก็งงนะครับ โอเคนะฮะมาเลขมงคลและสีมงคลนะครับมีดังนี้นะฮะ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะฮะคือเลข4นะครับ เลขต่อมาครับคือเลข7นะฮะ เลขต่อมาครับคือเลข6นะครับเลขสุดท้ายนะฮะคือเลข8ครับแล้วก็เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือว่า มักจะเลี่ยงๆนะฮะคือเลข1นะครับส่วนสีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือสีขาวนะครับสีต่อมาคือสีม่วงนะฮะสีต่อมาคือสีฟ้านะฮะและสีสุดท้ายนะครับคือสีส้มนะฮะวันนี้เลี่ยงๆคือสีแดงสีเดียวนะครับ ซ้ายขวาวันนี้เลือกขวาล่างนะครับ ขวาแล้วก็ ด้านล่างนะครับประมาณนี้นะครับโอเคนะ ในระยะนี้ที่บอกว่าดาวพระจันทร์ก็ย้ายเจอดาวเสาร์เรียกว่าเป็นคู่ดาว มันมีหลายชื่อนะ และเหตุการณ์ต่างๆเช่นคู่ดาวแห่งความลับเปิดเผยนะฮะเพราะว่าช่วง 2-3 วันนี้ ใครที่มีความลับนะครับก็จะหลุดตกหล่นออกมานะฮะใครทำตัวเลขบัญชีหรือใครที่แบบทุจริตอะไรก็ตามนะฮะ ไปสืบเสาะหาข่าวเดี๋ยวจะหลุดออกมานะครับนี่นะครับใครที่ทำอะไรซิกแซกนะครับมันก็จะมีเหตุให้หลุด หรือพลาดหรือความแตกนะในช่วงนี้ได้นะครับนี่คือสิ่งที่ ต้องระวังกันนะครับใครที่มีความลับในเรื่องต่างๆนานานะฮะ แล้วก็ ดาวคุณนะครับเป็นคู่ดาว ที่เกี่ยวเรื่องความพลัดพรากเหมือนกันนะครับ มันมีนิทานชาติเวรอันนี้ผมเคยเล่าให้ฟังบ่อยแล้วนะฮะแต่ก็เป็นคำพยากรณ์ ในเรื่องของดาวคู่ที่เจอกันนะฮะเลข2เลข7ได้ดาวจันทร์กับดาวเสาร์ฮะเป็นเรียกดาวคู่พลัดพรากนะครับ ฉะนั้นช่วงนี้อาจจะมีเหตุให้ ห่างๆกับแฟนนะหรือว่ามีเหตุให้อยู่กันคนละที่ต่างคนต่างยุ่งๆนะฮะไม่ค่อยมีเวลากันนะครับดาวคู่ที่เจอทีไรมันก็จะมีเหตุแบบนี้นะครับบ่อยๆนะฮะคือภาพรวมทั้งหมดนะครับในช่วงนี้นะ แล้วก็นะครับในระยะเนี้ย ดาวราหูนะฮะวันนี้ผมจะพูดเรื่องดาวเยอะนะเพราะว่า มันเหมือนกับ การจัดทัพใหม่ของดาวช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะเพื่อนๆรู้ไหมว่า ดาวโยกย้ายกันโอ้โห ขวักไขว่เลยนะฮะ เหมือนพนักงานที่เข้าออกกันภายในสัปดาห์เดียวกันเยอะมากเอ๊ะทำไมหน้าใหม่ๆมานั่งทำงานกันเต็มหมดเลยเออทำไมหน้าเก่าๆคนรู้จักหายไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะฉะนั้น มันก็เกิดแรงกระเพื่อม ในช่วงตั้งแต่ นี่เลยกุมภาเป็นต้นไปนะฮะอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าอะไรที่แบบเด่นๆที่สุดนะฮะบ้างนะครับเรื่องแรกครับระวังเรื่องของมิจฉาชีพนะฮะ มันจะมีเหตุให้เราเสียเงินแบบไม่อยากเสียนะฮะดาวศุกร์เงินทองโคจรวินาศนะครับเจอดาวราหู มันจะเจอพวก หลอกลวงมาทีๆรัวๆนะครับในช่วงเดือนนี้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเพื่อนต้องระวังเรื่องของมิจฉาชีพทุกรูปแบบนะฮะให้ใครกู้ยืมช่วงนี้ก็หรือเดือนนี้ก็ลำบากเป็นพิเศษหน่อยนะฮะ แล้วก็ดาวคู่นี้ มันเด่นเรื่องของ การทำการตลาดนะ ดาวศุกร์ราหูเนี่ยมันเหมือนกับหน้ากากภาพจำแรงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบกับธุรกิจธุรกรรมอะไรต่างๆคือ เหมือนกับเวลาที่เราส่งงานหรือนิตยสารที่หน้าปกสวยนะครับ ฉะนั้นเพื่อนลองนำไปพิจารณาหรือว่าประยุกต์ให้เข้ากับ ธุรกิจหรืองานแล้วนะฮะ ว่าเวลาส่งงานแล้วหน้าปกมันสวยดีนะฮะได้คะแนนหน้าปกมันประทับใจนะครับมีความประทับใจแรก ฉะนั้นนะฮะใครทำการตลาดนะครับ มันจะเป็นการตลาดแบบ ค่อนข้างจะฉาบฉวยหน่อยนะครับในช่วงนี้นะหรือการตลาดใน รูปแบบที่ มีภาพลักษณ์สวยงามนะฮะ ถ้าแบบทื่อๆตรงๆดิบๆเลยนะฮะ หรือแบบไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยเนี่ยมันจะเงียบๆนะฮะ แต่ถ้าแบบแต่งเติมเสริม สีสันอะไรบ้างอะไรเงี้ย การตลาดแบบนี้มันจะหวือหวานะครับหรือว่ามันจะมีโอกาสที่ได้เงินพิเศษมานะฮะ นี่เป็นการประยุกต์ดาวนะครับเพื่อนๆก็ลองนำไปใช้นะฮะให้เกิดประโยชน์นิดนึงนะครับเหมือนกับบางคน ทำร้านนะฮะขายเสื้อผ้านะฮะอย่างนั้นเอาช่วงนี้ก็จัดตกแต่งหน้าร้านให้แบบสวยงามดึงดูดเลยนะฮะ เหมือนกับเรารู้ว่าเสื้อผ้าเราดีราคาก็ดีด้วยนะครับแล้วก็เนื้อผ้าตัดเย็บดีแต่ข้างหน้าร้านไม่ต้องไปเน้นอะไรมากเดี๋ยวเข้ามาคงประทับใจอันนี้เอาเปลี่ยนใหม่ เอาแบบเด็ดๆออกมาฮะทำไงให้ดึงดูดที่สุดนะครับข้างหน้าเลยนะครับเข้ามายิ่งประทับใจอีกนะฮะเนอะไหมฉะนั้นเนี่ยนะฮะ ลองทำนะครับบางคนทำขนมทำอะไรก็ตามนะครับ ก็เน้นนะฮะเดือนนี้สีสันหน่อยนะฮะ ใช้ครีมใช้สีสันแล้วที่โอ้โหดูแบบ สะดุดตานะฮะนี่ครับลองใช้เกิดประโยชน์รวมถึง เสื้อผ้านะฮะในช่วงภาพรวมของเดือนนี้นะฮะ ก็ตกแต่งให้ดูแบบสะดุดตานิดนึงนะครับไม่ต้องแบบดูหรูก็ได้ ไม่ต้องแบบดูแบบโอ้โหอะไรเยอะแยะนะฮะแต่ว่าให้ดูมีเสน่ห์นะฮะจริงๆความเรียบเป็นมีเสน่ห์ก็มีนะ ไม่ใช่ต้องแบบโอ้โหสีสันฉูดฉาดนะฮะ เสื้อเขียวกางเกงแดงคือไม่ต้องขนาดนั้นนะฮะมันจะแปลกๆฉะนั้นเอาให้สะดุดตาแล้วกันนะครับแล้วแต่สไตล์การตีความของเรา สะดุดตาเข้าไว้ แสงจะมาที่เรานะฮะ แล้วคนจะเข้ามาลูกค้าจะเข้ามา หรือหัวหน้าต่างๆก็จะเข้ามาดูแลนะครับ ฉะนั้นหาจุดเด่นให้ออกแล้วก็ใช้ ผลงานนะครับในช่วงขวบเดือนนี้ให้มันโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับสมมติเพื่อนๆมีงานที่ถ้าทำเสร็จปุ๊บนะครับ อันนี้เด่นแน่ กับเด่นกลางๆแล้วก็ไม่ค่อยเด่นนะ ถ้าปกติเราก็ทำไปนะแต่ผมเน้นเอาเด่นๆมารวมกันในช่วงเดือนนี้นะ โอเคนะครับ ช่วงเดือนนี้ต้องให้เด่นๆไว้แล้วกันนะครับโอเคครับประมาณนี้นะฮะก็เล่าให้ฟังเพราะว่ามันเพิ่งต้นเดือน เราก็ได้ใช้แนวทาง สไตล์แล้วก็เรื่องของดาวที่มันมาประยุกต์ให้เข้ากับงานของเราให้เข้ากับ ความ เรียกว่าธุรกิจของเรานะฮะ ประมาณนี้นะโอเคนะครับใครจะส่งงานใครก็ตามก็ สร้างจุดเด่นนะครับอย่าเรียบง่ายเกินนะครับ มันจืดแต่มันดีบางช่วงเวลาแต่กลับเดือนนี้เป็น เรียกว่า เอกลักษณ์ที่มันโดดเด่นและมันเป็นการ เหมือนกับฉาบฉวยนะให้ดูดีนะฮะแต่ว่าใครเข้ามาโอ้โห ชิมก็เรียกว่าลิ้มรสชิม อาหารของเราแล้วจะรู้สึกแบบสุดยอดนะฮะโอเคนะครับประมาณนี้เหมือนแต่งหน้าร้านให้สวยแหละนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้ฮะขอบคุณนะฮะ Super Thanks นะครับเดี๋ยววันหลังก็จะมีอะไรที่เป็นเคล็ด อะไรที่มันใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วเพื่อนๆก็ลองมาประยุกต์ ให้เข้ากับธุรกิจเรางานเรา หรือร้านเราหรือว่า สไตล์ของการทำงานของเรานะครับ เดี๋ยวมันจะทำให้ไปไวขึ้นนะโอเคครับขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาเจอกันนะครับตามสะดวกแล้วก็ ทั้งที่คอมเมนต์นะฮะแล้วก็ไม่ได้คอมเมนต์มาดูเฉยๆ ตามสะดวกเลยครับ คอมเมนต์ไม่คอมเมนต์ไม่ซีเรียสครับเอาตามสบายใจที่สุด ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามานะครับเรื่องของการเป็น member นะฮะขอบคุณมากครับแล้วก็ ดูดวง12ราศีต่อครับ ราศีเมษครับราศีพฤษภและก็ราศีเมถุนฮะเริ่มที่ราศีเมษครับวันนี้วันดีนะฮะคิดอ่านประการใดอยากทำอะไรรีบทำทำอยากเคลียร์เคลียร์อยากแก้แก้นะฮะจังหวะดาวเด่นในเรื่องของการทำกิจกรรมเชิงรุก เชิงรุกก็คือ อยากมีอะไรบ้างแหละถ้าทำงานก็โอเคผลงานถือน่าพอใจนะฮะถ้ามีการเดินทางวันนี้ก็ได้ไปอย่าง ที่เราต้องการนะฮะอาจจะมีการเปลี่ยนแผนเล็กน้อยแต่ไม่ใช่เรื่อง สำคัญนะครับก็ บทสรุปของวันนี้ถือว่าน่าพอใจแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน หรือกิจกรรมอื่นใดนะครับ ปัญหาช่วงนี้คืออารมณ์นะฮะมันจะมีคน ทำให้อารมณ์เราเสียหรือทำให้เราห่วงกังวลหรือทำให้เราแบบอารมณ์หงุดหงิดกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆนะครับก็อย่าถือสาความนะฮะมันก็เป็นแบบนี้แหละนะครับ มันไม่มีอะไรที่มันได้ดังใจทุกเรื่องตลอดเวลาเนาะแต่ว่า โดยรวมผลลัพธ์ของวันนี้ถือว่ามีเรื่องดีๆมากกว่าเรื่องไม่ดีก็โอเคแล้วนะแล้วก็มีเรื่องการคุยเจรจาติดต่อต่อรองเด่น การพูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญมีความคืบหน้าแปลว่าช่วงนี้ทำอะไรก็ตามคุยด้วยตัวเอง จะสำเร็จนะครับโอเคนะฮะ ต่อมาชาวราศีเมษแหละเรื่องเงินทองนะฮะที่ผมกำลังจะไปราศีพฤษภเฉยเลยเรื่องเงินฮะคนราศีเมษนะฮะดาวเด่นนะฮะในเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องเงินทองนะมีโอกาสได้เงินพิเศษนะหรือมีข่าวดีเรื่องของเงินทองนะบางทีได้ซื้อของถูกใจ เขาว่าข่าวดีครับมันไม่จำเป็นว่าต้องได้นะฮะ ได้ซื้อของถูกใจ หรือซื้อของที่อยากได้หรือซื้อของให้คนที่เรารักนะครับบางทีมันก็เป็นความสุขใจแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นจังหวะดาว มันดี ในมุมที่เกี่ยวพันกับเงินทองแล้วกันนะไม่ว่าจะซื้อหรือขายนะฮะหรือจะทำกำไรพิเศษแต่ช่วงนี้มันมีรายจ่ายฉับพลันเข้ามานะเตรียมความพร้อมนิดหนึ่ง รายจ่ายฉับพลันรายจ่ายที่อื่นเราไม่คาดคิดแต่ไม่เยอะนะฮะแต่ก็อย่างน้อยให้รู้ก่อนนะ เรามาเรื่องของความรักนะครับ คนโสดนี่ดวงเด่น คือโสดแล้วคุยกับใครคนรู้สึกดีมีโอกาส คุยแล้วมันสบายใจขึ้นนะมันก็สามารถต่อยอดนะฮะคนโสดนะครับ คุยแล้วมันดีคุยแล้วสบายใจคุยแล้วปลื้มปริ่มนะฉะนั้น ชอบให้คุยนะฮะใช่ก็ล็อกเป้ายาวได้เลยนะฮะส่วนคนที่มีคู่แฟนนะครับดาวความรักช่วงนี้ก็เด่นนะฮะช่วงนี้ทำให้เรามีความสุข ช่วงนี้มีโอกาสทำกิจกรรมหรือได้คุยหรือปรึกษาหรือช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีนะฮะดวงความรักถือว่าเด่นบางทีอยู่คนละที่กันนะฮะเขาอยู่ จังหวัดหนึ่งเขาอยู่ประเทศหนึ่งนะฮะอะไรก็ตามไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบไหนก็เรียกว่าเป็นช่วงที่ดวงพอพึ่งพาอาศัยหรือนึกก็สุขใจได้นะครับสุขภาพร่างกายระวังท้องผูกท้องเสียตัวร้อนนะครับท่านในวัยสวระวังเป็นหวัดเป็นไข้กรดไหลย้อนท่านที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ ต้องระวังนะครับก็อาจจะดื้อๆแก่นๆซนๆบ้างคือเรื่องปกตินะฮะอย่าอารมณ์เสียล่ะต่อมาราศีพฤษภครับกิจกรรมภารกิจต่างๆวันนี้ดีครับ ดวงการแก้ปัญหา ดวงการเจรจา ดวงการติดต่อการต่อรองการพูดคุย มีความคืบหน้าและประสบผลสำเร็จครับ ช่วงดาวที่ได้มีการเดินทางระยะสั้นนะฮะเผื่อว่าเพื่อนๆ จะไปไหนอย่างไรที่ไหนอย่างไรใครเมื่อไหร่นะฮะช่วงนี้เป็น ช่วงแห่งกิจกรรม อาจจะได้ทำอะไรหลากหลายอย่างในวันเดียวกันหรือบางคนทำงานก็ ผลลัพธ์ถือว่าน่าพอใจแต่ว่าจะโดนใช้งานพิเศษเพิ่มอันนี้คือเรื่องปกติ แล้วก็ดาวเกี่ยวกับวาจาเด่นพูดคุยคนเชื่อถือเชื่อฟังแปลว่า ทำอะไรเกี่ยวข้องกับงาน ภารกิจสำคัญนะฮะมีความคืบหน้ามีความสำเร็จครับ จังหวะดาวเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองเด่นคือว่าไปพวกนี้นะฮะ เผื่อว่าจำเป็นต้องหมุนเงินใช้เงินหรือจำเป็นจะต้องทำอะไรเกี่ยวข้องเงินทองนะครับมันมีเกณฑ์ จับจ่ายใช้สอยได้มันอาจจะไม่แบบ ฟุ่มเฟือยขนาดนั้นได้นะแต่ว่าอย่างน้อย มันก็มีเงินได้หมุนได้ใช้ สบายใจขึ้นนะฮะก็ให้สบายใจตรงนี้ได้นะครับ มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ การความรักนะฮะช่วงนี้ผมเตือนนิดนึงว่าใครที่แบบโสดอยู่นะครับ ระวังคนที่มีคู่แฟนแล้วเข้ามาส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วนะฮะ ดาวความรักเด่น ช่วยเหลือเกื้อกูลได้นะครับดวงแฟน ของเราคือดาวอังคารโคจรอยู่ตำแหน่งเงินทอง ก็แปลว่ามีโอกาสที่จะ ช่วยเหลือหรือ support เรื่องเงินทองแต่ว่ามันช่วยไม่ได้มากนักนะฮะหรือบางทีอาจจะช่วยแล้วบ่นๆไปเพราะว่าช่วงนี้เรื่องของเงินทองก็ กระเป๋าใครกระเป๋ามันดีกว่านะฮะแต่อย่างที่สองคือช่วยในดาวความรักนะครับผมเติมนิดนึงว่าดาวความรักหรือแฟนนะฮะพอจะพึ่งพาอาศัยบางเรื่องให้กับเราได้นะครับ ที่อาจจะไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียวใช้นู่นใช้นี่โอเคพอได้อยู่นะครับนะก็เรียกว่าใช้ได้แต่อาจจะบ่นๆบ้างแล้วก็เรื่องของ สุขภาพร่างกายครับปวดหัวร้อนในเจ็บคอ ท่านเนวสวครับช่วงนี้ระวังจุกเสียดแน่นท้องลมกดแก๊สเยอะครับ save ร่างกายดีๆนะฮะ ส่วนเรื่องของท่านมีลูกหลาน บริวารสัตว์เลี้ยงวันนี้วันดีนะ เขาจะทำให้เรามีความสุขเป็นพิเศษเขาจะ ทำให้เราอย่างน้อยมีหัวเราะมีเสียงหัวเราะมีรอยยิ้มนะฮะก็โอเคนะครับ ช่วงนี้ใคร จะไปไหนอะไรก็ตามนะครับเผื่อเวลาหน่อยฮะเพราะว่า มันจะมีเหตุให้ไปแล้วล่าช้าหรือเส้นทางมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะช่วงนี้ก็ เผื่อเวลานิดนึงแล้วกันเนาะ เลยถ้าแบบรถติดอะไรอย่าเครียดแล้วกันนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ระวังของหายโอเคครับต่อมาชาวราศีเมถุน กิจกรรมต่างๆของราศีเมถุนวันนี้เป็นวันเด่นฮะเด่นเลยนะฮะ มีอะไรต้องคิดต้องเคลียร์ต้องแก้ทำได้ มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหาสำคัญสำเร็จ ดาวช่วงนี้ฮะดาวการเงินโคจรสวยขึ้นแล้วนะครับเดิมทีผมบอกว่าช่วงวันสองวันก่อนนะครับดาวการเงินเขา โคจรตำแหน่งมรณะแปลว่า 2-3 วันที่ผ่านมาค่าใช้จ่ายเยอะอะไรก็ไม่รู้มีแต่รายจ่ายนะครับ แต่ว่ารอบนี้นะครับ 2-3 วันจากนี้ไป มีข่าวดีเรื่องเงิน มีโอกาสได้เงินพิเศษหรือมีโอกาสได้รายรับที่คาดไม่ถึงหรือมีโอกาสที่จะ ได้ซื้อของถูกใจนะฮะหรือว่าของที่อยากได้มานานนะครับก็เรียกว่าใช้เงินคุ้มค่านะฮะก็โอเคนะ แต่ว่าถ้าใครทำงานวันนี้เตือนนิดหนึ่งว่า ระวัง มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือว่าอารมณ์หงุดหงิดกับใครบางคนในที่ทำงานนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เวลาพูดคุยแล้วก็ตามคนมักแปลความหมายผิดนะครับ สั่งอย่างเอาไปทำอะไรเรื่อยเปื่อยเลยนะฮะฉะนั้นระวังการสั่งงานการพูดคุยนิดหนึ่งฮะต้องชัดเจนรอบคอบแล้วอย่าคิดไปเองว่าเขาเข้าใจ อาจจะต้องมองว่าถ้าเขาไม่เข้าใจต้องทำไงคือต้องมองแบบนี้นะครับคือมีการขยายความนะจากนี้ไปเวลาพูดคุยให้ขยายความที่ชัดเจนขึ้นนะฮะมันจะได้ไม่แบบ ฟังแล้วไปทำอย่างอื่นนะครับ ต่อมาเรื่องความรักนะฮะ คนที่โสดครับ คนที่โสดก็ดวงดีนะแบบโสดแล้วคุยกับใครเขารู้สึกดีคนจะชอบเรานะฮะฉะนั้นถ้าโสดคุยได้ครับส่วนคนที่มีคุยแฟนแล้วดาวความรักเด่นนะฮะช่วงนี้แบบพึ่งพาอาศัยช่วยเหลือเกื้อกูลแก้ปัญหาแก่กันและกันโอเค perfect นะฮะ ดาวความรักเด่น มีอะไรคิดทำช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีนะฮะดาวความรักมีความเมตตาต่อกันพอพึ่งพาอาศัยได้แล้วกันนะครับ สุขภาพร่างกายครับช่วงนี้ระวังเรื่องของอาการเป็นหวัดเป็นไข้ ภูมิแพ้นะครับ มีน้ำมูกมีเสมหะ ก็ระวังนิดหนึ่งเนาะอากาศมันเปลี่ยนด้วยเนาะ ฝุ่นเริ่มมาอีกแล้ว ต่อมาเรื่องของคนที่ อยู่ในวัยสวครับช่วงนี้ระวังอาการปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เหมือนกันนะครับกรดไหลย้อนนะฮะระวังอาหารทำให้ป่วยท่านที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง วันนี้วันดีครับเผื่อว่าเพื่อนๆนะครับชาวเมถุน ถ้า มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ช่วงนี้ระวังเขาป่วยเขาไม่สบายแต่ว่า ใช้งานอะไรก็ตามยังได้อยู่นะฮะหรือว่ามีเรื่องดีๆที่ เขาทำให้เรามีความสุขเป็นพิเศษนะฮะฉะนั้นโอเค พออยู่ใกล้ชิดได้สอนสั่งได้แล้วเขาก็ช่วยเหลือตัวเองพอได้อยู่นะครับมีพัฒนาการบางอย่างที่โตขึ้นนะครับโอเคนะฮะบทสรุปครับชาวราศี เมษครับเสน่ห์เมษเสื้อผ้าฮะ ช่วงนี้เน้นสีสดใสใบหน้าสดใสเหมือนเดิมครับ ร่างกายกลิ่นหอมเปิดหน้าผากได้ยิ่งดีกิจกรรมภารกิจต่างๆวันนี้มีงานหลากหลายอย่างเพิ่มขึ้น ได้รู้ได้เห็นอะไรชัดเจนขึ้น มีดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องการติดต่อเจรจาต่อรองดีขึ้น อะไรที่คิดที่ทำที่หวังที่ตั้งใจนะครับมีความคืบหน้าไปในที่พอใจแปลว่าวันนี้ทำอะไรอยากทำทำปัญหาอุปสรรคเดี๋ยวเคลียร์ได้จบระวังเรื่องค่าใช้จ่ายปรับปรับฉับพลันเข้ามา save เรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ ต่อมาครับชาวราศีพฤษภครับ เสน่ห์เสื้อผ้าครับช่วงนี้เน้น two-tone นะฮะ ใบหน้าสว่างสะอาดสบายตา ร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจสำคัญวันนี้วันดี ถือว่าตั้งใจจะทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษครับก็สามารถทำได้นะครับ จริงๆจังหวะดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ วาจาเด่นนะฮะฉะนั้นถ้าใครที่แบบ วาจาเด่นนะ อยากพูดอยากคุยอยากจะ ทำอะไรหรือใช้ควานใครนะครับ ทำได้ดาววาจาเด่นได้ซื้อของที่ถูกใจ ช่วงนี้หมุนเงินเยอะหน่อยนะครับแต่ก็ยังหมุนเงินได้ครับระยะนี้ระวังอย่างคือระวังความขัดแย้งเล็กๆเกี่ยวกับแฟนนะฮะช่วงนี้อารมณ์แฟนหรือปากคำพูดวาจาจะแรงฉะนั้น save อารมณ์อาการดีๆนะครับโอเคฮะต่อมาครับชาวราศี เมถุน เรื่องของ เสน่ห์เสื้อผ้าช่วงนี้เน้นสีเข้มๆใบหน้า เข้มๆหรือดูให้สบายตาได้กิจกรรมภารกิจต่างๆวันนี้ความคืบหน้าดีแก้ปัญหาเรื่องสำคัญสำเร็จ จากการเรื่องยากๆง่ายขึ้นมีอะไรที่คิดที่จะทำที่หวังที่ตั้งใจประสบผลสำเร็จโดยดีนะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้ระวังเข้าของเครื่องใช้นะครับ หายเสียพัง ซ่อมหรือซื้อใหม่โอ้โหวนเวียนอยู่กับการใช้ตังค์ในเรื่องที่ต้องแก้ปัญหาเยอะเหมือนกันนะแต่เรื่องอื่นโอเคนะฮะฉะนั้นดูแลเรื่องของ เงินทองนิดนึงแล้วก็ระวังการเข้าใจผิดนะฮะพูดคุยต้องชัดเจนนะ โอเคครับจบครับขอบคุณที่ตามนะฮะท่านที่ฟังคืนก็นอนหลับมีความสุขนะครับท่านที่ฟังรุ่งขึ้นคิดอ่านประการใดให้สำเร็จครับสิ่งดีๆจงเกิดแก่ทุกท่านและครอบครัวด้วยนะครับเฮงๆแล้วก็ รวยๆนะครับไปแล้วครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ